เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมParKilleRzเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นั่นเองนะครับผมก็มันจะมีอะไรกันบ้างไปดูเลยครับผม let's go อย่างแรกนะครับเดี๋ยวเราจะไป Nether ก่อนครับอ่าซึ่งอันนี้เนี่ยค่อนข้างเจ๋งนะครับคือปกติเนี่ย Nether มันจะแบบว่าวางน้ำไม่ได้ใช่ไหมคุณผู้ชมทีนี้เรามีวิธีครับผมที่จะทำแบบว่าวางน้ำใน Nether ได้นะครับจริงน่าจะเรียกว่าเสกมากกว่าแหละใช่ไหมมาเดี๋ยวอย่างแรกเราจะนี่มาครับ debug stick ครับผมอ่าไอแท่งนี้แหละเราสามารถเสกน้ำขึ้นมาได้ครับเดี๋ยวผมจะเอาเป็นอ่าบล็อกนี่ล้านกล่องนะครับผมอ่าบันไดนะฮะรั้วมาเดี๋ยวเอาเป็นสักตรงนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวผมจะลองวางกล่องวางอันนี้ดูวางบันไดแล้วก็วางรั้วนะครับเราจะเอา debug stick ครับผมมาคลิกซ้ายแบบนี้ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะพอเราคลิกซ้ายจนมันขึ้น water lock ใช่ไหมเราก็กดเราก็จะกดคลิกขวาแบบนี้ครับอ่าทีนี้มันก็จะเป็นแบบกล่องในรูปแบบที่แบบเหมือนแบบใส่น้ำไว้เงี้ยอ่ะแล้วก็ทำอันนี้ด้วยครับปึ๊บ water lock แล้วก็กดคลิกขวาครับนี่เหมือนกันฮะปึ๊บปึ๊บ water lock อ่าคลิกขวาครับผมอ่ะทีนี้มันก็จะเป็นบล็อกที่แบบว่ามีน้ำอยู่ใช่ไหมพอเราทุบเท่านั้นแหละฮะนี่ มันก็จะมีน้ำไหลออกมานะครับซึ่ง คือมันเป็นบล็อกเหมือนที่แบบว่าแบบอย่างไอยังไงเดียอ่ะอันนี้ slab ก็น่าจะได้เหมือนกันอย่าง slab ครับผมหรือว่าบันไดเงี้ยที่แบบเราสามารถเอาน้ำอ่ะใส่เข้าไปได้อ่ะคุณผู้ชมเอออารมณ์นั้นแหละซึ่งเราแค่เอาไม้ stick เนี่ยเปลี่ยนไปเป็นแบบว่ารูปแบบนั้นครับอ่า water lock ใช่ไหม เออ water lock คลิกขวาครับนี่เห็นไหมมันก็จะแบบเป็นเป็นในรูปแบบที่มันมีน้ำอยู่นะครับทีนี้เราเนี่ยทุบออกครับผม <laughs> น้ำมันก็จะไหลออกมาใน Nether ได้แล้วนะครับซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้มันจะเป็นเหมือนวางน้ำแข็งให้ละลายใช่ป่ะอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับผมอ่าในการแบบว่า <laughs> สร้างน้ำนะครับผมในผมลองแทนที่เป็น water ไปเลยอ่าแทนที่ด้วย water ก็ได้ครับหรือวิธีนี้ก็ได้นะไอ้พวกบล็อกพวกเนี้ยคือแบบเราใช้ debug stick นะครับผมเปลี่ยนเป็นแบบที่มันมีน้ำนะฮะนี่แบบเนี้ยปุ๊บแล้วก็ทุบออกนะครับผมได้เหมือนกันนะฮะโอเคต่อไปเราก็จะกลับไปโลกเดิมครับผมอย่างต่อไปนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาลองสร้างห้องลับแบบว่าด้วย shulker box กันครับผมอ่าอย่างแรกเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านสมมุติขึ้นมาก่อนนะฮะโอเคเอาเป็นประมาณไหนดีวะคือประมาณนี้แล้วกัน ก็พอดีแบบว่าเป็นคนที่แบบสร้างบ้านไม่ค่อยสวยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะทำหลังคาประมาณนี้ฮะอันนี้สไตล์แบบ basic basic นะครับ นี่ฮะแล้วบ้านของเราก็เสร็จแล้วนะครับผมทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาวางแบบว่าอุปกรณ์แบบพื้นฐานกันก่อนนะครับเราจะต้องมีพวกเอ่อกล่องครับอันนี้ใช่ไหมกล่องอะไรอย่างงี้อ่ะฮะแล้วตรงนี้มาเดี๋ยวเราจะใส่ shulker ไว้ครับผมจะเอาเป็น shulker สีแดงนะครับเพราะผมชอบสีแดงนั่นเองโอเคอย่างแรกเดี๋ยวเราจะขุดข้างล่างนี้ก่อนให้มันเป็นห้องลับก่อนนะครับอ่า โอเคมาเราได้ห้องลับแล้วมา <laughs> เราแต่งห้องกันนิดนึงฮะ อ่าประมาณนี้แล้วกันเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะวางกล่องครับเหมือนแบบว่าเป็นห้องเก็บขุมสมบัติแล้วกันคุณผู้ชมอ่าแบบว่าเราเก็บแร่เพชรอะไรอย่างงี้นะครับฟืบนี่โหดูโคตรรวยนะครับนี่นี่คือห้องสมบัติครับผมก็เดี๋ยวเราจะทำนะฮะว่าตรงนี้เนี่ยเราวางบล็อกก่อนปึ๊บแล้วก็วาง shulker box แบบนี้นะครับอ่า แล้วตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราทุบตรงนี้ออกครับโอเคแล้วก็อุดไว้เหมือนเดิมนะครับอ่าและนี่ก็คือบ้านแสนสุขของเรานะครับซึ่งเราก็จะมีชั้นล่างที่แบบว่าเก็บซ่อนขุมสมบัติไว้ใช่ไหมคนอื่นก็จะไม่รู้ครับผมว่าข้างล่างเนี่ยมีห้องสมบัติซ่อนอยู่นะครับมาเดี๋ยวลองเข้ามาดูอันนี้เป็น survival นะครับก็นี่มายืนตรงนี้นะครับคลิกขวาไปนี่แล้วเราก็จะร่วงลงมาในห้องนี้ครับผมแล้วก็เปิดขุมสมบัติของเราได้นะครับส่วนวิธีขึ้นก็เอ่อจริงๆก็แล้วแต่นะครับผมเราอาจจะทำเป็นแบบทางลับไปก็ได้นะเนี่ย <laughs> เราเป็นทางลับแล้วก็ทำมาขึ้นมาหลังบ้านก็ได้ครับนี่ <laughs> ออกมาทางด้านหลังบ้านนะครับผมก็อันนี้แล้วแต่ครับผมเป็นเป็นหนึ่งในไอเดียเฉยๆนะฮะเอาผมและอย่างต่อไปนะครับคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าแมวเนี่ยมันจะไล่แบบว่าไล่กระทืบนะครับผมเป็นแบบไล่กระทืบอ่าลูกเต่านะครับหรือแบบเต่าตัวเล็กอะไรเงี้ยอ่ะก็ก็ลูกเต่าแหละถูกแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเสกแมวไว้เยอะๆเลยนะครับประมาณนี้แล้วกัน <laughs> โอ้เยอะโคตรนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะ summon อ่าลูกเต่ามาแล้วกันเดี๋ยวใช้เป็น command block นะครับมันจะได้แบบว่าเสกได้เยอะๆโอเคคำสั่งนี้นะครับก็จะเสกลูกเต่าออกมานั่นเองครับผมก็จะปล่อยให้มันเกิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับนี่ทีนี้ครับผมเรามาดูอ่าแมวนะครับมันจะทำยังไงกันบ้างปึ๊บอ่ะพอละพอละปิดเดี๋ยวปิดเครื่องก่อนโอเคนี่นะครับผม <laughs> แมวมันก็จะรุมกระทืบลูกเต่าแบบนี้ครับซึ่งน่าสงสารมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเสกแมวเพิ่มหน่อยจะได้เห็นชัดๆนะครับและนี่คือการไฟกันระหว่างแมวและลูกเต่านะผมก็ไม่เข้าใจว่าแบบเออแมวมันเห็นลูกเต่าแล้วอยากจะกระทืบอะไรอย่างนี้เหรอฮะ ดูดิโอ้น่าสงสารจัดเลยจริงๆมันอาจจะเป็นเพราะแบบเกมนี้มันยังไม่มีหนูหรือเปล่านะฮะมันเลยแบบ ไล่กระทืบลูกเต่าแทนนะครับผม <laughs> ดูดิโอ้นอนๆนะครับอุตส่าห์ นอนๆแบบว่าว่ายไม่มีทางสู้นะครับโดนแมวไล่กระทืบโอ้โหจบเลยนะฮะตอนแรกแบบแมวเปิดโหมดน่ารักไงคราวนี้เปิดโหมด hardcore โอ้โหไล่ฆ่าเต่าแต่เมื่อเดี๋ยวลงไปทำอะไรลูกตรงนั้นอ่ะนี่ฮะก็เป็นอ่าการฆาตกรรมที่น่าสงสารจริงนะครับเราเด็กๆดูเยอะครับเราไม่ให้ดูฉากนี้เยอะดีกว่านะฮะ เดี๋ยวแบบว่ารับไม่ได้หยอกหยอกโอเคต่อไปเดี๋ยวผม set border เอาตรงนี้ให้เป็น center นะครับผมแล้วก็ set world border สักเท่าไหร่ดีวะเอาสามสิบแล้วกันเนาะอ่ะสักห้าสิบก็ได้โอเคก็นะครับผมเดี๋ยวอย่างแรกเราจะเสกแมงมุมมานะครับ spider ปึ๊บปึ๊บอ่ะเดี๋ยวเราเป็น game mode spectator ครับคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าถ้าเราคลิกซ้ายเข้ามาในอ่าแมงมุมเนี่ยเราสามารถมองมุมมองของแมงมุมได้เดี๋ยวนี่และอย่างต่อไปที่ผมจะบอกก็คือแมงมุมเนี่ยอ่ามันสามารถไต่ อ่าขอบ border ได้นะครับซึ่งมันสูงแค่ไหนมันก็ไต่ขึ้นไปสูงแค่นั้นนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูมุมมองใหม่ครับ เหมือนแบบว่าด้านบนเนี่ยเราจะเห็นเป็นแบบว่าเบลอๆหน่อยนะครับผมแล้วก็มันจะมีแบบเห็นเพิ่มเติมแบบทางซ้ายกับทางขวาด้วยนะส่วนข้างล่างก็จะเหมือนเป็นมุมมองปกติอะไรอย่างนี้นะครับผมและนี่ก็คือมุมมองของเจ้าแมงมุมนะครับอ่ะออกมาดิโอ้โหตอนนี้นี่คือแบบมันจะปีนขึ้นไปบนไหน <laughs> ปีนน่าจะปีนขึ้นแบบออกโลกไปเลยนะฮะคือแบบมันพอดีมันมันมันปีนกำแพงได้ไงทีนี้กำแพงมันก็เรียบๆอะเนาะคุณผู้ชมคือแบบมันไม่มีอะไรขัดขวางให้มันแบบตกหรือสะดุดอะมันก็ขึ้นไปอย่างเงี้ยขึ้นไปจนสุดอะเอาเป็นว่าขอให้นายโชคดีแล้วกันนะเพื่อน <laughs> ไต่ไปให้ถึงบนสุดแล้วกันนะผมจะลองแกล้งมันคุณผู้ชมผมจะเปลี่ยน world border เป็นหนึ่งร้อยครับทีนี้มันก็จะตกลงมานะครับผมอ้าวเฮ้ยมันไม่ตกลงมาว่ะมันไปไหนวะอ้าวเฮ้ยมันหายไปเลยคุณผู้ชมแบบผม set world border เป็นหนึ่งร้อยแล้วมันหายไปเลย What the fuck อะไรวะเนี่ย ผมก็คิดว่ามันจะตกลงมาตายซะอีก มันก็ผมก็ไม่เห็นมันตกลงมาด้วยนะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> งงนะฮะ โอเคทำเซตแป๊บหนึ่งเอาละฮะคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวต่อไปเราจะแบบมาสร้างอะไรกันบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะใช้กำแพงเป็นอ่านี่คอนกรีตสีขาวแล้วกันนะครับ มันดูแบบเรียบๆ มันดูเรียบหรูและสวยดีนะฮะ อ่า แล้วก็จะวางไปครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะปึ๊บขึ้นมานิดนึง โอเค อ่ะ สมมติอันนี้คือแบบว่าเป็นห้องนอนของเราแล้วกันนะครับ ทีนี้เราจะมาสร้างเตียงแบบเขาเรียกเป็นเตียงที่มันแบบมีสองชั้นอ่ะ เออ ที่มันแบบปีนบันไดขึ้นมาได้อะครับ อย่างแรกเราก็จะใช้บาเรลนะฮะ เตียงครับผม ซึ่งใช้สีอะไรก็ได้ ผมชอบสีแดงก็เอาสีแดงนะครับ มีป้าย spruce นะครับผม spruce trapdoor อ่า แล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือบันไดนะครับ ไม่ ไม่งั้นเราจะปีนขึ้นยังไงล่ะใช่ไหม <laughs> บันไดเสร็จนะครับ แล้วก็มีนี่ได้อ่า lantern ไว้ตกแต่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าอย่างแรกผมขอเปลี่ยนตรงพื้นตรงนี้ก่อนนะครับ เอ้ยลุงลุงนี่แบบชอบมาแจมออกหน้ากล้องทุก อี พี เลยผมไม่เข้าใจนะลุงอยากดังเหรอถามจริงลุงอยากดังเหรอโอเคอย่างแรกผมจะเปลี่ยนพื้นตรงนี้ก่อนครับเพราะว่าถ้ามันสวยนะครับแล้วก็เข้ากับสิ่งที่เราจะสร้างนั่นเอง โอเคมาเปลี่ยนพื้นเสร็จแล้วนะครับมาอย่างแรกครับผมเริ่มจากการวางอ่านี่ก่อนดีกว่านี่กล่องครับนะครับตรงนี้ปึ๊บเสร็จแล้วก็วางเตียงไปครับผมนี่เอ้ยลุงอ๋อลุงอยากดูใช่ไหมอ่าได้ได้ดูไปดูไปไม่ว่าเสร็จแล้วนะครับตรงนี้เราจะวางบาเรลแบบนี้ครับผมอ่าและก็วางบันไดขึ้นมานะครับผมเฮ้ย <laughs> วางบาเรลปุ๊บลุงแม่งเปลี่ยนอาชีพละโอ้ลุง เออว่ะคุณผู้ชมเคยสังเกตไหมเวลาผมทำไอซีรีส์นี้เนี่ยผมจะต้องวางบล็อกที่แบบเปลี่ยนอาชีพลุงทุกทีเลยไปไกลเลย <laughs> ขอแบบพื้นที่ส่วนตัวมั่งอ่ะไอ้แยะเอาแยะโอ้โหเอาเต็มที่เลย ไม่บ่นแล้วนะโอเคครับก็พอวางแบบนี้เสร็จใช่ไหมเออเฮ้ยเกินไปเฮ้ยถือดาบแล้วนะ <laughs> ถือดาบแล้วนะอือ ไม่ไหวว่ะคุณผู้ชมมันขัดขวางเรานะฮะเราจะวาง trapdoor ไว้ข้างบนนี้นะครับผมอ่าคืออ่าขอบบนนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วตรงนี้เราก็จะวางบาเรลไปครับผมและตรงนี้เราก็จะวางเตียงนะครับอ่าตรงนี้ก็จะวางเป็น lantern ครับผมและป้ายนี้นะครับอ่าวางข้างหน้าบาเรลนี้ครับปึ๊บแปะไปเลยครับอ้าวอ้าวอ้าวปีนเล่น <laughs> ปีนเล่นสนุกใหญ่เลยมาทีนี้ครับผมอ่า trapdoor เนี่ยเราก็จะปิดข้างด้วยนะครับปึ๊บอ่า ปิดไปครับผมเพื่อความแบบว่าแบบเหมือนแบบเป็นชั้นนะเนาะแบบว่าให้มันดูแบบแข็งแรงอะไรเงี้ยคือสิ่งที่ผมสร้างมันดูน่าสนใจขนาดนั้นเลยเหรอมีเดี๋ยวคนมาลุมดูคุณผู้ชมดูดิแล้วกระเลมก็มาดูว่าไงว่าไงอยากนอนหรือเปล่าแต่ไม่ไหวว่ะคุณผู้ชมไอ้พวกนี้มันขัดขวางเกินไปแล้วนี่นะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะก็ดูแบบเรียบหรูดีครับแต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนได้นะสมมติตรงนี้เราอาจจะอยากใส่เป็นไม้นี้นะแล้วก็แบบแบบว่าออกแนวเด็กเรียนหน่อยครับอ่าใส่ชั้นหนังสือไปด้วยครับแบบเผื่อแบบก่อนนอนอ่ะหยิบหนังสืออ่านอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ได้อยู่นะครับผมและนี่คือเตียงสองชั้นนั่นเองนะครับและอย่างต่อไปนะครับอันนี้แบบค่อนข้างจะแบบเจ๋งนะครับคือแบบสามารถทำลายล้างหมู่บ้านได้เลยนะเดี๋ยวผมจะสร้างไว้ประมาณตรงไหนดีวะ ตรงนี้ละกันมา โอเค อย่างแรกที่เราต้องมีนะครับ ก็คือ ที เอ็น ที ครับผม Dispenser นะครับ Sticky Piston ครับผม Redstone Repeater นะครับ แล้วก็ปุ่ม โอเค ทีนี้เราจะเอา Slime Block มาครับ แค่นี้ป่าวะจำไม่ได้ โอเค เดี๋ยวลองสร้างก่อนนะ อย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะวางอ่า sticky piston แบบนี้ครับผมวาง slime block ขึ้นมานะครับผมแล้วตรงนี้เนี่ยเว้นหนึ่งครับผมตรงเนี้ยเราจะวาง dispenser ขึ้นมาแบบนี้ครับและตรงนี้เราก็จะวางบล็อกอะไรก็ได้ซึ่งอ่าผมใช้เป็นบล็อกดินแล้วกันง่ายดีนะครับเราก็จะวาง sticky piston หันมาทางนี้ครับและก็ slime block นะครับอ่าส่วน repeater เนี่ยวิธีวางก็คืออันแรกเนี่ยเราจะวางหันหน้าเข้าทางนี้นะครับส่วนอันที่สองเนี่ยเราจะวางหันหน้าเข้ามาทางนี้ครับสลับกันนะส่วนอันนี้เนี่ยเราจะจูนมาสองขั้นครับหนึ่ง สองอันนี้หนึ่งนะครับทีนี้ก็เสร็จแล้วครับนี่วางปุ่มตรงนี้แล้วก็ยัด ที เอ็น ที ไว้ข้างในนะครับอ่า และนี่ก็คือเครื่องยิง ที เอ็น ที นะครับผมอ่าจะเป็นยังไงมาดูกันครับชึบนี่ครับผมก็พออันนี้ปล่อยใช่ไหมมันก็จะดันมาครับแล้วอันเนี้ยมันจะเป็นตัวยกครับผมให้มันแบบพุ่งไปไกลขึ้นอะไรเงี้ยอ่ะลองดูใหม่ชึบดันแล้วก็อันนี้มันพุ่งแต่เมื่อกี้มันเหมือนมันแหลกๆนะมันเลยแบบว่าอ่าไม่ดูดูไม่ smooth เท่าไหร่นะครับอ่าเดี๋ยวผมย้ายมาดูในโลกนี้แล้วกันมาก็ถ้าแบบไม่แหลกเลยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับฟืบอ่ะดันออกมาแล้วแบบอันนี้ก็ดันกระเด็นขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ฮะก็จะเป็นประมาณนี้ชืบนี่แบบ จังหวะค่อนข้างเป๊ะนะผมต้องจูนให้เป๊ะนะไม่งั้นมันก็จะไม่เหมือนเงี้ยเดี๋ยวลองอันนี้เป็นอ่าจูนสามขั้นแล้วมันจะเป็นยังไงฟืบนี่ฮะมันก็จะไม่เร็วพอที่จะดันมันขึ้นมานะครับผม แล้วถ้าเป็นหนึ่งขั้นล่ะฟืบนี่มันก็เร็วไปครับทีนี้ก็งานเข้าแล้วฮะระเบิด เออ ก็คือต้องจูนตามนั้นแหละซึ่งผมว่าอันนี้มันแหลกเพราะผม set world border ไว้แน่เลยนะ <laughs> มันเลยดูแหลกๆนิดนึงอ่ะเนี่ยแบบฟื้บแบบเนี้ย นะครับแต่ก็นี่เห็นไหมจังหวะมันเป๊ะมันก็จะพุ่งมาแบบนี้ครับแต่ว่ามันลงน้ำอ่ะมันไม่มีอะไรพังเลยไม่ได้ว่ะผู้ชมเรามาสร้างอีกเครื่องหนึ่งด้วยนี่ครับสร้างแบบรวดเร็วครับก็วางไปแบบนี้ครับผมอ่าวางแบบนี้วางแบบนี้เฮ้ยเชื่อมาบมาบนี่วางแบบรวดเร็วนะครับจูนหนึ่งจูนสองใส่ ที เอ็น ที เข้าไปปุ่มกดนะครับนี่พุ่งไปผมว่าต้องพังสักบ้านอ่ะบ้านสักหลังต้องเสียหายครับอืมได้แค่นี้เหรอไม่ได้เด้อ่ะ ไปไปอีกไปอีกเออเฮ้ยเชื่อ เอ้ยลุงโดนว่ะลุงโดนว่ะเออว่ะหมั่นไส้พอดีนะครับแบบชอบมาขัดขวางการสร้างของเราเหลือเกินนะมาครับอันนี้ผมสร้างไปสองเครื่องนะเดี๋ยวลองยิงพร้อมกันปึ๊บปึ๊บนี่ และหมู่บ้านก็เจอกับระเบิดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดนี้มันพลาดเหรอ บ้านะไหนลองดูใหม่ดิปึ๊บทำไมมันเป็นงี้วะอ่ะอันนี้ก็ไม่พลาดด้วยว่ะไหนดูนี้ดิเออหรือเมื่อกี้มันมันมันแหลกเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว what the fuck อะไรวะเนี่ยแต่เครื่องยิงนี้มันไม่มีปัญหาหรอกคุณผู้ชมมันน่าจะเกี่ยวกับความแหลกของเครื่องผมด้วยแหละเนี่ยมันก็ปกติใช่ไหมยิงออกมาแบบนี้ไม่มีปัญหาครับแบบว่าใครเล่นกับเพื่อนแล้วแบบหมั่นไส้เพื่อนอะไรเงี้ยก็สามารถใช้เครื่องนี้ยิงมันได้ฮะ <laughs> แบบว่าเละเลยเนี่ยปึ๊บ ก็ความเร็วในการยิงรัวๆก็ได้ประมาณเนี้ยคุณผู้ชมอย่ารัวเกินไปไม่งั้นเครื่องเละแบบนี้แน่ฮะ มันน่าจะได้ประมาณแบบเอ่อเดี๋ยวลองดูความเร็วสูงสุดนะปึ๊บอ่ะอันนี้ลูกแรกนะครับมันต้องรอมันดึงกลับก่อนมาเออลองแบบพอมันดึงกลับปุ๊บก็ยิงต่อได้ครับความเร็วก็จะประมาณนี้เอ้ยเดี๋ยวเตียงที่ผมสร้างไว้โอ้พังซะเองเลยโอ้เศร้าอ่ะอย่างน้อยก็มีความทรงจำนะฮะว่าเราได้สร้างมันไปแล้วโอ้เศร้าเลยนะฮะและอย่างสุดท้ายนะครับผมเราจะมาลองทำตามหน้าปกคลิปกันครับผมก็ มันจะเป็นแบบว่าอ่าไฟไฟสีฟ้ากับไฟปกติใช่ไหมก็เดี๋ยวผมจะเอานี่มา Netherrack นะครับผมแล้วก็เอาเป็นนี่ soul soil นะครับมาสร้างไว้ตรงไหนดีวะคุณผู้ชม ตรงนี้ละกันเนาะไม่เอาเดี๋ยวพื้นที่มันดูน้อยนี่นี่ตรงนี้ว่างอยู่นะครับมาเดี๋ยวเราจะวางแบบนี้เอ่อตรงนี้เป็น netherrack นี่ soul soil อ่ะจุดไฟไว้ครับก็เอ้ยจุดไว้ข้างๆกันเลยดีกว่าแบบนี้โอเคมาครับเดี๋ยวเราจะมาลองดันอ่า piston ใส่กันดูนะครับว่าถ้าไฟอ่าไฟสีฟ้าเนี่ยกับไฟปกติบวกเข้าด้วยกันมันจะเป็นยังไงนะครับนี่มาดูน่าสงสัยใช่ไหมมาปึ๊บอ่าคันโยกอยู่ไหนครับเอาละฮะแล้วเราจะมาลองกันนะครับในสาม สอง หนึ่งฟึบ <laughs> มันก็จะเป็นการเอ่อดับไฟนะครับผมโหจบกันเลยความยิ่งใหญ่ของหน้าปกนะครับ <laughs> นี่ฮะจุดจบนะครับของหน้าปกแต่ว่ามาเดี๋ยวเรามาลองทำอะไรแบบเพิ่มเติมกว่านี้ดีกว่านะครับสมมุติเราแบบว่าเออโอเคมันมีไฟสองอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะลองดันมันแบบทั้งสองฝั่งดูครับอ่านี่ครับเราก็จะทำการเชื่อมอ่าวงจรมานะครับผม <laughs> โอเคฟึบอ่ะมาตรงนี้แล้วกันเอาละฮะทีนี้เราจะมาลองดูครับว่ามันจะเป็นไงเดี๋ยวดับไฟแป๊บหนึ่งสาม สอง หนึ่งชุนี่ <laughs> ดับไปทั้งคู่เลยครับผมแค่นี้แหละเออมันก็แค่นี้แหละ หน้าปกมันทำให้ดูน่าสงสัยเฉยใช่ไหมจริงๆก็ไม่มีอะไรครับยกเว้นแบบว่ายกเว้นถ้ามันจะมีอะไรแปลกไปกว่านี้ก็คงจะเป็น mod หรือไม่ก็ตัดต่อหรืออะไรสักอย่างนะครับผมซึ่งอันนี้ก็แบบตามปกติมันก็ควรจะเป็นอย่างนี้แหละนะฮะก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเฮ้ยเดี๋ยวหลังกล้องลุงมาจีบกันอยู่คุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยนั่นแน่นั่นแน่คนกำลังมีความรักกันเหรอโอ้อิจฉาจังเลยนะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม